ไม่มั่นใจไม่พอใจในมาตรฐานที่ออกรับรองโดยหน่วยงานของประเทศไทย
ครับ
ก็ไปขายของที่อื่น
หลักก็คือว่าถ้าสุ่มมาแล้วแม้แต่เส้นเดียวมันตกไอ้ทั้งล็อตนั้นใช้ไม่ได้
ถูกต้องครับ เจอชิ้นเดียวตกนี่อายัดทั้งล็อตเลยครับแล้วผลิตภัณฑ์ชนิดนั้นเนี่ยผลิตต่อก็ไม่ได้เอาออกไปจำหน่ายก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ชิ้นเดียวตกนี่ก็เป็นเรื่องนะครับแล้วทีนี้จะให้ตกกี่ชิ้นจะให้ตกกี่ครั้งครับถ้าอย่างนี้ก็ตรวจไปเรื่อยๆจนกระทั่งสุ่มไปหมดเพราะในรายการผลิตมันอย่างนี้ครับ
เออ อ่า ครับ
ปัญหาหนึ่งของรายการผลิตที่ไม่ได้มาตรฐานบางทีไม่ใช่ว่าผลิตของทุกตัวออกมาไม่ได้มาตรฐาน แต่มาตรฐานมันไม่เที่ยง คือเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ผลิตมา100 ชิ้น
มันไม่ได้นะถูกไหมมันต้องมาตรฐานมันต้อง
มันจะได้ไงมาตรฐานคือหมายถึงว่าผลิตออกมา100ชิ้นเนี่ยต้องได้มาตรฐานทั้ง100ชิ้นไม่ใช่ว่าได้มาตรฐาน90ชิ้นแล้วไปตก10ชิ้นแล้วไอ้10ชิ้นนั้นไปอยู่ในบ้านใคร
100% เออ
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้หลักจะตรวจไปเรื่อยๆหรือจะเปลี่ยนสถานที่ตรวจหรือจะขอครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ยผมไม่ให้
อ่า
ตกแล้วคือตกเลยถ้าไม่มั่นใจไม่พอใจในมาตรฐานที่ออกรับรองโดยหน่วยงานของประเทศไทย
ครับ
ก็ไปขายของที่อื่น